คุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการคำนวณครับหรือว่าการใช้สูตรโดยการอ้างอิงแบบ Array คือปกติครับเราจะใช้วิธีการอ้างอิงแบบเซลล์เดียวเป็นส่วนใหญ่ นะยกตัวอย่างเช่นครับถ้าผมอยากจะเอาคะแนนรอบเช้า มาคูณกับรอบบ่าย ผมก็พิมพ์เท่ากับใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกที่เซลล์ที่ผมได้เก็บค่าเอาไว้ครับก็คือ ยี่สิบห้า อยู่ในเซลล์ แอล เจ็ด กดเครื่องหมายคูณนะครับก็คือดอกจัน กดที่เซลล์ที่เป็นตัวคูณ Enter ครับ ได้ หนึ่งพันห้าร้อย ต่อมาครับเราก็ Copy สูตรโดยการลากลงมา พอ Copy ปุ๊บครับ เซลล์ช่องอื่นเนี่ย มันก็จะทำตามเงื่อนไข ในช่องแรกนี้ครับ เพราะว่าเราได้ Copy สูตรครับทุกตัวจะทำตามสูตรนี้หมดนะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนล่ะ ผมก็เปลี่ยนจากคูณเนี่ยเป็นบวก Enter นะแล้วก็ต้องมาลากอีกครับ ลากปุ๊บอีกเห็นไหมครับมันเสียเวลาถ้าเรามีเซลล์ร้อยเซลล์พันเซลล์หมื่นเซลล์ล้านเซลล์มันน่ามีมั้งนะครับ มันก็จะเสียเวลามากแล้วก็ตาลายด้วยนะครับคราวนี้ครับวิธีการอ้างอิงแบบ array เนี่ยมันจะทำให้เราเปลี่ยนเงื่อนไขครับทีเดียว สมมติผมเปลี่ยนเป็นลบอ่าเป็นลบเนี่ย พอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย ทุกตัวนะครับมันก็จะเปลี่ยนตาม อัตโนมัติเลยไม่ต้องมานั่ง copy สูตรครับอ่าก็สะดวกดี คราวนี้ครับผมจะอธิบายนะครับว่า array คืออะไรกันหนอ array ครับผมเปรียบมันเหมือนเป็นกล่องสองกล่องก็แล้วกันนะครับ กล่องแรกให้แทน array ที่หนึ่ง กล่องสองแทน array สอง ในกล่องนี้นะครับผมก็เก็บหนังสือเอาไว้ใน array แรก กล่องสองเก็บ ซี ดี เอาไว้ วันดีคืนดีครับผมอยากจะเอาไอ้หนังสือเนี่ย มาวางไว้บน ซี ดี คำถามคือว่าผมจำเป็นหรือเปล่าที่ต้องแกะกล่องออกมา ใช่ไหมฮะเอาหนังสือออกมาไม่จำเป็น ผมก็เพียงแต่ย้ายทั้งกล่องเลยนึกออกไหมครับ ผมย้ายทั้งกล่องเลย ผมย้ายทั้งกล่องเลยครับมาวางทับก็ได้ มาวางข้างๆมาวางมินๆหลังได้หมดเลยนะครับอันนี้คือ array เวลาไปไปทั้งชุดนะครับเพราะว่าใน array array หนึ่งเนี่ยมันก็จะมีสมาชิกหลายตัว ยกตัวอย่างเช่น array ที่หนึ่งครับสมาชิกของเขามีอยู่ สี่ตัว ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อ่าเหมือนกันครับ array ที่สอง ถ้าอยากจะให้มันทับก็คือเอา array เนี่ยอาจจะมาคูณกัน มาบวกลบคูณหารอะไรก็แล้วแต่ ก็จะทำได้เลยครับโดยง่ายก็คือเอามาคูณกันได้เลยครับทั้งชุดนะครับไม่ต้องมานั่งแจกแจงว่าเอาหนึ่งมาคูณสอง สามคูณศูนย์ หนึ่งคูณสามไม่ต้องทั้งชุดเลย เวลาไปไปทั้งชุดเวลาบวกบวกทั้งชุดเวลาคูณคูณทั้งชุดเวลาลบต้องลบทั้งชุดนึกออกไหมครับโอเคนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวผมขออนุญาต เคลียร์ก่อนนะครับ จากโจทย์เดิมเลยครับ เดี๋ยวเอาคลิกนะครับ คลิกเซลล์ที่ว่างนะครับ เซลล์ที่ว่างแล้วก็มาตรงแถบ Formula นะครับ เริ่มต้นนะครับ เท่ากับเหมือนกับเหมือนเดิมครับ เอาคะแนนคูณกัน ผมก็ลากยาวเลยครับ คะแนนรอบเช้านะครับ นี่คือ array array หนึ่งนึกออกไหมครับ เหมือนกล่องกล่องหนึ่งก็แล้วกัน ทำการคูณนะครับ รอบบ่ายก็เหมือนกับกล่องที่สองเมื่อกี้นี้ จากนั้นครับให้เรากดเครื่องหมายนะครับ กดโทษทีนะกดในคีย์บอร์ด Control Shift Enter พร้อมกันครับ สามปุ่มนะครับ Control Shift Enter นะครับ เห็นได้ว่ามันจะมีปีกกามาล้อมรอบ ก็เป็นการแสดงว่าเซลล์ที่เราต้องการคำนวณเนี่ยทำงานโดยอ้างอิงแบบ array แล้วก็ลองลาก copy สูตรลงมา ทุกตัวก็จะมีวงเล็บเหมือนกันมีปีกกาเหมือนกันนะครับ คราวนี้ครับเราต้องการจะเปลี่ยนเงื่อนไขครับ จากคูณเนี่ยก็จะอาจจะเป็นบวกก็ได้ ลองดู แล้วก็ลากลงมาทีเดียวยาว แล้วก็มาเปลี่ยนเครื่องหมายครับ เป็นบวก ทุกครั้งที่เปลี่ยนครับต้องระวัง เราต้องมานั่งกดใหม่ก็คือ Control Shift Enter นะครับ พอกดปุ๊บเนี่ย เซลล์อื่นมันก็จะเปลี่ยนเป็นบวกเลย อัตโนมัตินะครับ ตามตัวนี้เลย เราไม่ต้องมานั่ง Copy สูตรทีละตัวนะก็สะดวกดีนะครับ ก็จะเปลี่ยนตาม ถ้าเราเปลี่ยนเป็นอะไรเดียลบล่ะ ลากเหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ เครื่องหมายเป็นลบ แล้วก็ Control Shift Enter อ่าก็จะทำตามเหมือนกันเลยนะครับ อัตโนมัติ คราวนี้ครับเรามาใช้สูตร sum กันบ้างครับ สูตร sum เดี๋ยวผมขอลบนี้ก่อนอ่าโทษทีนะครับ วิธีการลบครับ ลบทีละตัวไม่ได้นะครับ สมมติผมลบอันนี้ คลิกขวาแล้วก็ลบ delete อันเนี้ยลบไม่ได้ มันจะขึ้นว่า you can't change นะครับ ไม่ให้เปลี่ยนแปลง วิธีการลบครับ ต้องลบหมดเลยทั้งชุด ลากยาวลงมา คลิกขวาแล้วก็ delete ครับ มันก็จะหายไปนะต่อไปครับเป็นตัวอย่างสูตร sum มั่งครับ สูตร sum คือผมต้องการที่จะให้คะแนนรอบเช้าเนี่ยคูณรอบบ่าย พอคูณเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอาคะแนนผลคูณที่ได้เนี่ยมารวมกัน โอเคไหมครับ ผมก็คลิกที่ช่องว่างๆก็ได้ แล้วก็กดมาที่แถบ Formula ข้างบน เท่ากับครับ sum นะครับคือผลรวม วงเล็บปิด วงเล็บเปิด นะ แล้วก็ลากกล่องที่หนึ่ง นะ อาเรแรก ปึ๊บ ตามด้วยเครื่องหมายครับ คูณใช่ไหมครับ แล้วก็กล่องที่สอง คือ อาเรที่สอง แล้วก็ลืมไม่ได้เลยครับ Control Shift Enter ก็จะออกมาเป็นผลรวมตรงนี้ หมายความว่าเราจะเอา อาเรชุดแรกก็คือรอบเช้า คูณรอบบ่ายก่อนนะครับในวงเล็บ จากนั้นครับก็เอาผลคูณมารวมกันนะครับ ได้เท่ากับ เก้าหมื่น กว่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้ก็แล้วกันคุณผู้ฟัง วันนี้ครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ ทุกท่านจงฝันดีครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ